โอเคครับวันนี้มา test ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งเองนะครับ โอเค เราก็จะมีตู้ control นะครับ ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวกำลังจะ design wiring เข้าไปนะครับอุปกรณ์ที่เราสั่งมามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เราก็ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น Deep Cycle นะครับ อันนี้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ เหมาะเหมาะกับการทำ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเบเกอร์อันนี้กำลังต่อ test อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะ wiring เข้าตู้จริงๆนะครับ ต่อแผงเบเกอร์ ดี ซี นะครับ เราต้องมีเบเกอร์ ดี ซี แล้วก็มีตัว <coughs> Control Charger ตัวนี้ใช้เป็น MPPT นะครับ Solar Charger ตัวนี้ boost กระแสได้ ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบ แอมป์นะครับ Charger นะครับ แล้วก็ อันนี้ผม test แล้วเนาะ ก็คือเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูเนาะ อันนี้ต่อไฟมา ปุ๊บก็จะมีมันก็จะมีไฟติดขึ้นมาครับ เรา test แล้วปุ๊บก็จะมี run ตอนนี้ สิบสองจุดตัวนี้สิบ สิบสองจุดแปดโวลต์นี่ก็คือโวลต์โวลต์ที่แบตเตอรี่นะครับ ผมวัดดูแล้วใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ก็จะได้ สิบสองจุดแปด โวลต์ โอเค นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ เช็ค error ศูนย์นะครับอุณหภูมิ ladder อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เรา ก็ตั้งอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ไม่ยังไม่มีไฟเข้ามานะครับ กระแสของโหลด โอเคนี่ไม่มี โอเคพอปุ๊บเราก็จะมีตัวแปลงสัญญาณนะครับเราถ้าเราอยากใช้ไฟ ชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือทีวีพัดลมก็ก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้จะต้องแนะนำว่าเป็นรูปนี้ รูป Pure Sine wave นะครับ ตัวนี้ใช้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เราก็จะเอา ตัวแบตเตอรี่นะครับมาต่อเข้านี้ สิบสอง โวลต์บวกลบ แล้วก็ออกมาเป็น ปลั๊กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อเข้าตัวนี้ก็คือเอาไว้ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือตัวนี้เป็น input input ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ออกเป็น in เข้าทางนี้นะ แล้วก็เอาเป็นออกตรงนี้เป็น ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือไฟบ้าน เอ ซี เราก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผม test แล้วเรียบร้อย ครับ เอ่อก็จะมีเบรกเกอร์ที่เราจะใช้ตัวนี้เบรกเกอร์ที่จะมาจากจากแผงโซลาร์เซลล์ผมก็จะไปติดเข้าตู้ตัวนี้นะครับ อ่ะเบรกเกอร์ที่จะมาแสงตัวนี้ผมใช้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ สามสอง แอมป์ก็คือผมจะใช้แผงหรือสองแผงนะครับ ก็จะมีสาย <coughs> สายตรงนี้เป็นสายเบอร์หกนะครับ เป็นสาย พี วี พี วี หนึ่ง เอฟ นะครับ สายสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ซื้อมานะครับ แล้วก็จะมี อ่ะตอนนี้มีสีแดงสีดำนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> สายตัวนี้มาจากแผงนะครับ ที่เราจะเอาไปใช้อันนี้ที่ผมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเบอร์สี่สายแผงนะครับ ก็จะเป็นหัว เอ็ม พี โฟร์ มา อันนี้เราจะไปถอเข้าเข้าแผงนะครับโซลาร์เซลล์อันนี้ผมซื้อมา สำเร็จมาเลยนะครับ ผมไม่อยากย้ำหัวเองเนาะก็ ก็ดีสะดวกนะครับ อันนี้ซื้อมาสิบเมตรนะครับ ก็จะมีตู้ไฟนะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดแต่งก็จะมีตัวรางดินเลียวนะครับ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก็วางแผงแล้วก็ ก็ตัวนี้จะเป็นเบรก เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยว ผมจะซื้อ surge ป้องกันฟ้าผ่ามาเดี๋ยวมาติดเพิ่มนะครับ ป้องกันฟ้าผ่า อันนี้เป็น เซนเซอร์ของ thermocouple อ่า thermo ของของตัว Solar Charger ตัวนี้นะครับ ก่อนก่อนอื่นๆเราก็จะมีพวก อุปกรณ์เสริม ก็จะมีหลอดไฟ หลอดไฟ สิบ สิบสองโวลต์นะครับตัวนี้หลอดไฟสิบสองโวลต์ สิบสองวัตต์อันนี้ก็คือคีบแล้วก็ติดได้เลยที่แบตเตอรี่เราตัวนู้นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆสายพวก หัวแรงอะไรเงี้ยผมก็เตรียมไว้ในการ testing อันนี้เป็นหัวอันนี้เอาไว้สำหรับต่อแบตเตอรี่พ่วงนะครับ ก็จะมีครีมหนีบอะไรเงี้ยก็เตรียมเตรียมไว้ จะมี พวก ที่เป็น ตะกั่วนะครับหัวแรงบัตรจีนะครับก็จะอ่ะ อ่ะเรามา test ไฟไฟอันนี้ดูก็ได้อ่ะ จริงๆตรงนี้เราเราเปิดไฟให้ตัวนี้ออกได้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็จะหลอดไฟมาต่อตรงนี้ก็จะมีช่องโหลด สองรูนี้นะครับก็จะมาอันนี้เสียบ temp นะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนู้นแล้วก็แผงจะเข้าสองช่องนี้ อันนี้มาจากแบตเตอรี่อันนี้เป็นโหลดที่เรากด เนี่ยถ้าหลอดไฟปุ๊บถ้าถ้าผมวัดที่จุดนี้มันจะออกสิบสองโวลต์ วี ดี ซี นะครับ อันนี้เรามาดู test หลอดไฟสิบสองโวลต์ ให้ดูง่ายๆนะครับ โอเคแล้วก็มีไฟอันนี้ผมก็หนีบไปที่ นี่ผมไม่มีที่หนีบ คือปกติอ่ะปกติเราก็เอาตัวนี้หนีบตัวนี้แต่มันเล็กเนาะนี่อันนี้ให้ดูติดไหม อันนี้ผมก็จะที่บวก นี่ครับติดเนาะ อันนี้มันสว่างมากเลยนะครับโอเค ไฟก็ติดนะครับ อ่าผม ผมปิดไฟให้ดูว่ามันจะสว่างขนาดไหน อันนี้เป็นหลอดสิบสองโวลต์เลยเนาะอันนี้มืดนะครับ นี่ครับสว่างจ้ามากนะครับ สบายนะครับก็เอาไป นอนไร่นอนนาได้เลยนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวรอดู ถ้าเสร็จจะเป็นยังไงครับอันนี้ก็ทำเดี๋ยวจะ ช่วงวันหยุดนี้ก็จะเอาไปติดไว้ที่ที่ สวนนะครับโอเค เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอันนี้โอเทสอุปกรณ์ก่อนนะว่ามันใช้งานได้ทุกตัวนะครับโอเค เดี๋ยวรอ ชมดูว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงใช้งานจริงยังไงอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นยังไงครับ อ่ะถ้ามีพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรยังก็สอบถามมาได้นะครับ เราทำงานทำเองใช้เองนะครับ